เล่ามาตั้งแต่ต้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ปฏิบัติการ Kingfish ได้เริ่มขึ้นแล้ว
ให้เสียงไทยโดย Fox Team
วันโฟร์วันกำลังไปที่จุดสแตนด์บาย
นับเป้าหมายได้สี่คนเดินลาดตระเวนบนหลังคาค่ายทหารตะวันออกและตะวันตก เล็งเป้าแล้ว เดลต้าพร้อมยิง ทราบ
รับทราบเดลต้ายิงเมื่อพร้อม เรามาเหยียบรังแตนกัน
ยิงแล้ว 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 ร่วงไปสอง รังแตนแตกแล้ว สเปกเตอร์ซิกโฟร์โจมตีเป้าหมายได้
สเปกเตอร์ซิกโฟร์กำลังไป ใส่กระสุนเลย
ทำได้ดี ทำได้ดี
ระเบิดตึกนั่นซะ
วันโฟร์วัน เราคุ้มกันเอง ขอให้โชคดี
สเปกเตอร์ซิกโฟร์ยิงทางตะวันตกของค่ายที่
จัดให้
สเปกเตอร์ซิกโฟร์ขอตั้งเข้าด้วย
ลุยเลย
ขวาเคลียร์ ทางเดินเคลียร์
ระวังระเบิดมือ ไป วันโฟร์วันเรามาเยือนแล้ว โยนระเบิดแสง
โอเค ตายเรียบ
วันโฟร์วันถึงที่หมายแล้ว ไลวี่แวว Kingfish ขอย้ำไลวี่แวว Kingfish
รับทราบ วันโฟร์วัน เก็บข้อมูลมาให้มากที่สุด ถ้าไม่อยู่นั่นก็หาดูว่าเขาจะไปไหน
ไพรซ์ คุณต้องมาดูนี่ มันหมายความบราโวซิก ระเบิดหมอลง มันเป็นกับดัก
รู้แล้ว เล่าเรื่องไผ่สิ ไปไปไปวันฟอร์วันใกล้ถึงจุดอพยพแล้ว ขอการยิงสนับสนุนระยะประชิดด้วย
รับทราบวันฟอร์วันเราคุ้มกันให้เอง โดนเต็มๆงานนี้เจ็บแน่ อาร์ พี จี เซเว่น เวนเอ้ยยิงเพื่อเป้ายิงเพื่อเป้า ป้าชิปมาอีกลูกแล้วอีกลูกหลบขวาหลบขวา Spectre six four ตกแล้วขอย้ำ Spectre six four ตกแล้ว
อาร์ พี จี
ยิงคุ้มกัน โรช ไป
ไป นี่เป็นคำสั่ง
บ้าเอ้ย
คุณได้รับคำสั่งให้บินขึ้นไปทันที
ไม่
เดี๋ยวก่อนเหลืออีกคนนึง
แต่เรารับคำสั่งให้ออกทันทีครับ
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังขาดนะ
เอาเครื่องขึ้นซะ
ผมไม่สนใช้บริษัทไทยกันหมด บินขึ้นเลย
เออ เจ้าไปตายเถอะ แค่นั้นเหรอ
ใครคือ Kingfish
เราจะล่ามัน